สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้ออัปเดตข่าวสารสำคัญประจำสัปดาห์นี้แล้วก็มาวิเคราะห์ในส่วนของตัวกราฟคริปโต วันนี้จะมาพูดคุยในส่วนของตัวของตัว Bitkub นะว่ามีมุมมองสถานการณ์อะไรบ้าง แล้วก็ไอเดียในการเทรดคร่าวๆเผื่อว่าเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วย นะครับ ในส่วนของตัว Bitkub รอบก่อนที่เราคุยกันนะครับ ราคาจะอยู่ตรงแถวโซนนี้ผมก็บอกว่า ตอนนั้นมันย่อมาไม่ไม่ถึงโซนที่เราซื้อกันนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะเนี่ยตรงชนตรงนี้ก่อนแล้วก็ ย่อ sideway แล้วก็ไปชน โซนด้านบนก่อนที่จะย่อลงหาแนวรับตรงนี้ที่ให้ไว้ แล้วก็เริ่มมีการ ดีด rebound หรือ sideway เท่าอย่างหนึ่ง นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูมุมมองของสถานคลื่นวันนี้บ้างนะครับจำไม่ได้แล้วว่าคราวที่แล้วพูดถึงคลื่นอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกัน ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูข่าว ของสัปดาห์นี้กันก่อน นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือเข้าสู่เดือนใหม่แล้ว ก็ในส่วนของสัปดาห์นี้เมื่อวานเมื่อวานเป็นส่วนใหญ่เป็นวันหยุดนะครับของหลาย ๆ ตลาดนะครับ ก็มี ตัวเลขรู้สึกว่าจะมีตัวเลขเศรษฐกิจ ออกนะครับ ก็คือมี พี เอ็ม ไอ นะครับ พี เอ็ม ไอ ออกไปแล้ว แล้วก็ ตัว จ้าง การผลิตออกมาก็ถือว่าต่ำกว่าคาดนิดหน่อยนะครับ ต่ำกว่าคาดนิดหน่อย สี่สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ติดลบ แล้วก็อ่าอันนี้คือเซอร์ไพรส์ตลาดหน่อยนะครับ ตัวเลขของการ ก่อสร้างครับ แล้วก็ พี เอ็ม ไอ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ก็ต่ำกว่าคาดนะครับ อ่าทีนี้ก็ ถ้าดูดูแบบนี้ ถ้าดูจากตัวเลขเนี้ย ก็เหมือนก้ำกึ่งนะว่าเศรษฐกิจฟื้นฟื้นจริงหรือเปล่านะครับ แต่พอไปดูตัวเลขรู้สึกว่าของเมื่อวาน นะครับ เมื่อวานก็คือ ช่วงเมื่อคืนนะ ในตัว job rate นะครับ job rate ยังดู ยังดูแย่อยู่ก็คือต่ำกว่าคาด แต่ยอดการสั่งซื้อเนี่ย ถือว่า ถือว่า ดีกว่าคาดนะครับ ดีกว่าคาดสินค้าจากโรงงาน ถ้าแล้วก็จากเดิมที่ ติดลบด้วยนะ มาเป็นบวกอ่ะก็ต้องดูว่าตลาดจะให้น้ำหนักกับตัวเลขไหนมากกว่ากัน ก็รู้สึกว่าล่าสุดที่เฟดบอกก็คือจะ เหมือนกับ อาจจะลดแน่ๆแหละหนึ่งครั้งในปีนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้นะเป็นเป็นช่วงไหน นะครับ ถ้าเทรนด์มันมาแบบนี้ทองคำคริปโตเนี่ยมีโอกาสขึ้นต่อนะเพราะหลักๆเนี่ยก็คืออิงตามดอกเบี้ย นะครับ แต่ต้องออกตัวก่อนนะว่าผมไม่ถนัดในเรื่องของตัววิเคราะห์ข่าวสักเท่าไหร่ แต่ให้รู้ ตัวเลขคร่าวๆ แล้วก็ให้ดูเป็น guideline ได้ว่าเออมันมีข่าวอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะมีผลกับ ตรงช่วงที่เราเทรดเพื่อจะได้ไปวิเคราะห์ถูกว่าอ่ะช่วงนั้นเนี่ย ถ้ามีข่าวเนี่ย volume มันอาจจะมีเข้ามาแล้วอาจจะเราทำให้เราวางแผนในการเทรดได้ได้ดีขึ้น หรืออาจจะหลีกเลี่ยงถ้าบางคนไม่ชอบเทรดข่าว นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของวันนี้คืนนี้ก็คือน่าจะมีตัวเลข อ่ามีของตัว ซี พี ไอ ของตัวยุโรป นะครับช่วงสี่โมง ก็คาดการณ์อยู่ที่อ่า สองจุดห้า ครั้งก่อนอยู่ที่ สองจุดหก ก็ถ้าตัวเลขนี้ออกมาสัก อ่าเหนือกว่าคาดมากๆอย่างเช่นสามเนี่ยผมมองว่าเซอร์ไพรส์ตลาดเลยนะครับมีโอกาสที่ ราคาของคริปโตหรือว่าทองคำเนี่ย อาจจะปรับตัว ร่วงลงได้นะครับเพราะ อาจจะเหลือแค่ครั้งเดียวหรืออาจจะยังไม่ได้ลดดอกเบี้ยในปีนี้ก็ได้ของตัวยุโรปนะ แล้วก็คืนนี้มีตัวเลขการจ้างงาน ภาคการเกษตรอุตสาหกรรม เอ พี ดี นะครับของเดือนมีนา คาดการณ์เนี่ยก็คือตัวเลข สูงขึ้นนะ สี่ หนึ่งสี่แปด เค กับครั้งก่อน หนึ่งสี่ศูนย์ เค นะครับตัวเลขคาดการณ์สูงขึ้น ก็ถ้าตัวเลขนี้ออกมาตัวเลขนี้อ่านรู้อย่างหนึ่งว่าถ้าตัวเลขนี้ออกมา เยอะ ถือว่ามันจะส่งผลเชิงลบ กับเศรษฐกิจนะครับส่งผลเชิงลบกับเศรษฐกิจแต่ว่ามันส่งดีส่งผลดีกับทองคำแล้วก็คริปโตนะถ้าตัวเลขนี้ออกมา เยอะ นะครับออกมาเยอะมากอย่างเช่นแสนห้าถึงแสนหก เค ขึ้น นะครับ ทีนี้ในส่วนของ สามทุ่มสี่สิบห้าก็จะมีตัว พี เอ็ม ไอ ผมมองว่าอ่ะช่วงสองทุ่มสี่สิบห้าก็มีมีผลอยู่นะกับราคาของสินทรัพย์วันนี้ นะครับ พี เอ็ม ไอ แล้วก็ ของสถาบัน ไอ เอ็ม นะก็ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดแปด ครั้งก่อนอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก ถ้าออกมา ห้าสิบสาม ห้าสิบสามจุดสอง ได้เนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะมีโอกาสที่ ทองคำหรือคริปโตอาจจะย่อหรือพักตัวลงก่อนชั่วคราวสั้นๆได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกมาน้อย ก็ ทองคำไปต่อคริปโตไปต่อนะครับก็คือถ้าออกมาสักห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบเนี่ย อันนี้ไม่ดี ครับไม่ดีแน่ๆ นะครับงั้นก็จับตาดูตัวเลขนี้ไว้ด้วยนะประมาณสามทุ่ม นะครับ ส่วนวันพฤหัสนะครับวันพฤหัส มีอะไรบ้างนะครับ วันพฤหัสมีน่าจะเป็น non farm นะตัวเลขของการยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับของ ของเดือนมีนาตัวเลขคาดการณ์นะอยู่ที่สองหนึ่งสี่ครั้งก่อนอยู่ที่สองหนึ่งศูนย์ถ้าตัวเลขเอาแค่ อยู่ที่สองหนึ่งศูนย์มาครั้งก่อนหรือ ต่ำกว่าครั้งก่อนนะครับอยู่ที่สองศูนย์ศูนย์กลมๆเลยหรือไปแสนเก้าเลยเนี่ย ผมมองว่าอาจจะเนี้ยสินทรัพย์เสี่ยงอาจจะ ดูดีเลย อาจดูดูแย่เลยถ้าตัวเลขออกมาน้อยนะ ออกมาน้อยกว่าคาดอยู่ที่สองหนึ่งศูนย์ถึงแสนเก้าเนี่ยคริปโตหรือว่าทองคำให้ระวังการย่อหรือพักตัวลงต่อด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกมาใกล้เคียงหรือสูงกว่า ก็ อาจจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับก็คือถ้าสองหนึ่งสี่ สองหนึ่งห้า สองหนึ่งหกขึ้นไปเนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้นต่อได้ นะครับไม่ได้ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรตลาดมาก นะครับ ก็ราคาน่าจะมีความผันผวนพอสมควร ทีนี้ มาดูในส่วนของตัววันศุกร์ วันศุกร์ มีตัวเลขอะไรบ้าง นะครับวันศุกร์มีตัวเลขอะไรบ้างก็ มีรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงกับ การจ้างงานภาคการเกษตรของเดือนมีนา นะครับอีกตัวเลขหนึ่งก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ คาดการณ์ครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่สองเจ็ดห้านะครับครั้งนี้อยู่ที่สองศูนย์ห้า ครั้งนี้ถือว่าคาดการณ์น้อยกว่านะถ้า ตัวเลขเนี่ยผมบอกว่าออกมาใกล้เคียงกับของเดิมเนี่ย อันนี้น่าจะมีผลกับราคาพอสมควรออกมาสองเจ็ดห้าเท่าเดิมเนี่ย อันนี้อาจจะส่งผลลบกับทองคำแล้วก็คริปโตระยะสั้นนะแต่ถ้าออกมาต่ำใกล้เคียงตรงเนี้ยอ่ะอันนี้ไม่ได้มีผลอะไรก็คืออาจจะยังขึ้นต่อได้นะทั้งทองคำและคริปโตถ้าออกมาอยู่ใน สองแสนห้าหมื่น เนี่ย และยิ่งถ้าออกมาอยู่ในประมาณแสนเก้าลงไปด้วยเนี่ย อันเนี้ยยิ่งขึ้นแรงเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าออกมาใกล้เคียงของเดิมเนี่ยอันนี้มีโอกาสย่อหรือพักตัวต่อ นะครับ โทษทีครับถ้าออกมาใกล้เคียงเดิม ออกมาต่ำกว่าสองใกล้เคียงเดิมหรือแสนเก้าเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นต่อแรง นะครับขึ้นต่อแรงแต่ถ้าออกมาตรงเนี้ย น้ำหนักในการขึ้นเนี่ย ก็จะน้อยลง นะครับก็จะน้อยลงเพราะตัวเลขการจ้างงานดู ดูเยอะนะครับดูเยอะจนอาจจะทำให้สินทรัพย์เสี่ยง ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ นะครับถ้าออกมาเยอะมากๆอันนี้ต้องออกมาน้อยนะอาจจะกลับกันนะอันนี้ถ้าเยอะ ถ้าเยอะขึ้นต่อ นะครับเพราะส่งผลให้ลดดอกเบี้ยใช่ไหมอันนี้ถ้าน้อยก็คือส่งผลให้ลง นะครับให้ให้ให้คงดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ย นะครับ ประมาณนี้ น่าจะมีข่าวประมาณนี้นะครับของ สัปดาห์นี้ อืมก็ติดตามนะครับช่วงวันพฤหัสพรุ่งนี้ถือว่ามีความสำคัญอยู่นะครับตัว non farm แล้วก็วันศุกร์ก็ตัวเลขการจ้างงานภาคการเกษตรทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ วันพฤหัสน่าจะสองทุ่มไหม อ่าประมาณทุ่มครึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุ่มครึ่ง น่าจะมีผล อ่าราคาค่อนข้างสวิงค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นอาจเตรียมตัวไว้ นะครับแล้วก็คืนนี้คืนนี้น่าจะประมาณดึกๆหน่อยนะคืนนี้ประมาณสามทุ่มถึงสองทุ่มสี่สิบห้า ก็จะมีตัวเลขประกาศก็อาจจะมีผลให้ราคา สวิงได้ นะครับส่วนตัวถ้าดูจากทรงกราฟเนี่ย ถ้าเป็น Bitcoin ก็ คงย่ออีกไม่เยอะนะย่ออาจจะลุ้นโลเดิมแล้วอาจจะมีการดีดขึ้นหรือกลับตัวได้บ้างเพราะภาพระยะกลาง ยังขึ้นต่อได้ เหมือนกับตัว Ethereum ก็เหมือนกันนะครับ ลองลองไปตามดูให้ระมัดระวังนะมีโอกาสที่เด้งหรือกลับตัวได้อยู่ของภาพใหญ่เพราะภาพใหญ่ยังคุมอยู่ภาพระยะสั้นอาจจะมีการย่อแค่นั้นเอง แต่ถ้าตัวเลขออกมาสนับสนุนก็ พร้อมที่จะลงได้เหมือนกัน นะครับตัวทองคำก็เช่นเดียวกัน นะครับตัวทองคำ ทีนี้เรามาดูส่วนของตัวกราฟของตัว Bitkub กันบ้าง นะครับกราฟของตัว Bitkub สักครู่นะ ในส่วนของตัวกราฟของตัว Bitkub เนี่ย ทองเริ่มมีการย่อเลยพักตัวแล้ว อาจจะจริงจังหวะนี้น่าลุ้น short สั้นๆนะแต่ อืม ทองคำอาจจะย่อก่อนช่วงช่วงเช้านะแล้วก็ไปลุ้นช่วงเย็นอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกราฟของตัว Bitkub ในส่วนของตัว Bitkub เนี่ยถ้ามองในมุมมองของสถานะคลื่นนะครับ อ่ะมาถึงเป้าที่เราคุยกันแล้วเห็นไหมถึงทิ้งไส้แล้ว ทีนี้ อ่ะมาดูต่อ ภาพของ Time Frame Month เนี่ย ก็เริ่มดูดีขึ้นนะก็คือเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นก็เลยมองว่า ถ้า Bitkub จะขึ้นเนี่ยอาจจะลุ้นขึ้นชุดเนี้ยยังไม่รู้หรอกโครงสร้างอันนี้เป็นอะไรมาก่อนนะครับก็ มันอาจจะจบไปแล้วตอนนี้ลุ้นเทรนชุดนี้ก่อนว่ายังตามต่อได้ไหมซึ่งถ้าดูจากรูปทรงเนี่ย ถ้ายังขายประมาณนี้ยังพอลุ้นที่อาจจะขึ้นอีกสักขาหนึ่งได้นะแต่ถ้าเกิดว่า ขายเยอะเนี่ยอาจจะเริ่มลำบากหน่อย นะครับเริ่มลำบากหน่อยเพราะว่า โครงสร้างของราคาเนี่ย มันก็ ถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นแค่นอนก็คือ A B C แล้วจบ A ในภาพใหญ่มันก็อาจจะยอมพร้อมย่อ B แต่ถ้าชุดนี้ไม่ใช่นอนก็คืออาจจะเป็นขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสี่ก็ลุ้นขึ้นห้าได้อีก หรือถ้าเป็นนอนก็ A B C X A B C นะครับเพราะฉะนั้น ก็ตามดูชุดย่อชุดนี้ก่อนนะว่ายังอยู่ในโซนที่น่าสนใจไหม นะครับในส่วนของราคาชุดนี้ เราวัดเป้าแล้วว่า target ในการขึ้นถ้าชุดนี้เป็น zigzag target ในการขึ้นก็คือโซนนี้ ราคาก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว แล้วถึงแบบทิ้งไส้ด้วยนะ ถึงแบบทิ้งไส้แล้วปิดต่ำกว่า หกสิบจุดแปด เนี่ย ผมมองว่าถ้าแบบเนี้ย ผมว่าเคสนอนน่า น้ำหนักน่าจะน้อยลงหน่อยนะอาจหรืออาจจะเป็นการแยก segment แบบ อาจจะเป็นหนึ่งอันนี้อาจจะเป็น A เป็น B และอันนี้คือลุ้น C นะเพื่อจบสองแล้วค่อยวิ่งสาม สี่ ห้าอ่ะส่วนตัวมองว่าเคสเนี้ยเคสที่หนึ่งเนี่ยน่าสนใจอยู่ก็คืออาจจะกำลังย่อขา C เพื่อลุ้นขึ้น ขึ้นสาม การขึ้นในภาพใหญ่ส่วนเคสที่สองก็คืออาจจะเป็น A ย่อ B แล้วขึ้น C ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ จะขึ้นน้อยกว่าเคสนี้ นะครับอุ้ย ทีนี้ในส่วนของเคสภาพขาลงล่ะภาพขาลงก็คือมีได้เคสหนึ่งก็คือถ้าตรงนี้เป็นแค่ A B C แล้วจบ A เนี่ยอาจจะน้อยชุดนี้อาจจะเป็นการย่อของขา B ซึ่งไปดูอีกทีหนึ่งว่า B ย่อลึกขนาดไหน นะครับ ซึ่งสิ่งที่ที่คะแนนของเคสย่อน่าสนใจคือ อ่ะแรงขายเริ่มเริ่มมีนะถ้าเทียบกับแรงขายก่อนหน้าแล้วก็ไอ้สุดชุดที่ทิ้งไส้ก่อนหน้าเนี่ย อ่ะมีผลอยู่ เพราะนั้นเดี๋ยวเรา drop ดู time frame week พอเรา drop ดู time frame week เนี่ยในส่วนของตัวราคาเนี่ย เหมือน ก็พอลุ้นลุ้นได้อยู่นะ ลุ้นได้อยู่แต่ถ้าเราจะตามเป็น ไอเดียที่หนึ่งนะก็คืออาจจะเป็นขึ้นหนึ่งปรับ A ปรับ B strong แล้วตามขา C เพราะนั้นตรงนี้บริบทอยู่ในช่วงของการย่อหรือพักตัวอยู่ ในภาพระยะกลาง ส่วนเคสที่สอง ถ้าจะขึ้นต่อเลยกรณีที่เทรนขานี้ยังไม่จบในเคสของ non หรือ อ่าให้น้ำหนักของถ้าจะขึ้นอาจจะเป็น diagonal นะครับก็คือเป็นขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสี่ถ้าเป็นขึ้นสี่ตอนนี้ก็น่าจะ overlap หัวหนึ่งเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ถ้าจะ overlap แบบสวยๆเลยควรจะมา test ตรงเนี้ย ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า นะครับถ้าเป็น diagonal สวยๆนะเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาตามเทรนขาลงชุดนี้เพราะนั้นเห็นไหมเคสนี้ก็คือสี่ย่อก็ขึ้นห้าเคสที่หนึ่งก็ย่อเหมือนกันแต่เคสที่หนึ่งจะย่อเยอะกว่าเพราะมันเป็นการย่อของขา C นะครับขา C เพราะนั้นเดี๋ยวตามเทรนขาลงชุดนี้ก่อน ทั้งสองเคสคล้ายกันก็คือย่อทั้งคู่แต่ถ้าจบก็คือขึ้นทั้งคู่ได้เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวไปวัดกันอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น ชุดเนี้ย ลองมาตามว่าชุดนี้จะย่อได้ประมาณไหนเผื่อจะจังหวะในการเข้า ตอนนี้ time frame week เนี่ยมีการย่อแยก segment ลงมาแล้วถ้าตรงนี้ทิ้งของแบบซิกแซกเลยแบบโหดๆเลยนะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น A rebound B ลงขา C ก็ลุ้นเป้านะก็คือถ้าโหดๆเลยก็คือตรงนี้เป็นโซนที่เราผมบอกว่ามีโอกาสเอาลงมาว่าแหละเห็นไหม ถ้าโหดๆเลยก็คือตรงนี้เลย เจ็ดสิบหกถึงหกสิบเก้านะถ้าโหดๆเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าโครงสร้างภายในมันพอที่จะให้น้ำหนักหมายถึงได้ไหม นะครับ อันนี้ถ้าเอาไส้มาคิดมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะแต่ถ้าลองคิดแค่เนื้อเทียนครับ เอ่ออ่ะ มานี้ ถ้าเอาแค่เนื้อเทียน อ่ะถ้าเนื้อเทียนเนี่ยผมมองว่าอ่ะดูดูสวยกว่านะดูดูมีความน่าจะเป็นมากกว่า เพราะฉะนั้นอีกแนวหนึ่งที่น่าสนใจของตัว Bitkub ถ้าเราจะรับซื้อเล่นรอบเด้งก็คือ เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบสี่ โดยประมาณนะครับโซนนี้ นะครับอันนี้ก็คือเคสย่อย่อลึก นะครับไม่หลุดตรงนี้ลุ้นที่จะขึ้นในภาพใหญ่ได้อยู่ นะครับในเคสที่ที่ที่สองก็คืออาจจะเป็นสี่เพื่อลุ้นขึ้นห้าเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เพื่อลุ้นขึ้นห้าในเรื่องของ diagonal นะครับส่วนเคสเป็นเคสของ Impulse ถ้าตรงนี้จบเป็น Strong บี ซี Fail ด้วย ก็ลุ้นขึ้นแรงได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเคสนี้ โอกาสที่ขา B ไปได้แรงขนาดไหนลองวัดคร่าวๆ B มันปิดต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด มันอยู่ในเคสของ irregular flat ได้ถ้า irregular flat เคสที่ย่อลึกก็คือสามารถหลุดขา A ตรงนี้ได้ก็อันนี้ระวังตรงนี้ด้วย นะครับประมาณนี้ของตัว Bitkub ทีนี้เราดับไปดู time frame day หน่อย ในส่วนของ time frame day นะครับเห็นราคาเริ่มมีการย่อหรือพักตัวลงมาแล้ว ย่อหรือพักตัวลงมาให้เห็นแล้ว ทีนี้ เดี๋ยวเราค่อยซูมไปดู ชุดนี้ ในส่วนของชุดนี้ เห็นแล้วละราคาน่าจะมี อ่า segment ที่หนึ่ง หนึ่ง สอง segment ที่สาม ตอนนี้อาจจะลุ้น segment ที่สี่เพื่อลอง segment ที่ห้า บริบทของขา C นะตอนนี้คือ A ขา B ขา C ใช่ไหม ตอนนี้ก็คือลุ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้ในส่วนของภาพของขา C เนี่ยตอนนี้อาจจะมีการ rebound ระยะสั้นได้นะครับ ถ้า rebound ดีอันนี้ก็ระวังด้วยนะมันอาจจะจบแล้วขึ้นต่อในภาพใหญ่ด้วยนั่นอย่าไป bias จนเกินไปว่าตอนนี้จะเป็นหนึ่งเป็นสองแล้วสามแล้วเด้งสี่แล้วลงห้าเสมอให้ดูชุดที่ lead rebound ด้วยว่ามันทำตัวดีไหม นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตรงเนี้ยมันจะ rebound ได้ประมาณไหน หรือใครถ้าเกิดใครว่างหาจังหวะในการ buy สั้นๆก่อนก็ได้ ทีนี้ชุดที่ลงมาตรงเนี้ย ภาพในการลงตรงเนี้ย มันอยู่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะน้ำหนักมันอาจจะตกมาแค่ diagonal นะครับ impulse อาจจะยังไม่ใช่ถ้าเป็น diagonal ก็ ระวังสี่ปรับ overlap หัวหนึ่งก็คืออาจจะมา test เก้าสิบหกตรงนี้ได้ นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าขา buy น่าจะพอมีลุ้นเล่นรอบ rebound ชุดนี้ได้อยู่ นะครับอาจจะ test เก้าสิบหกตรงนี้ได้ก็คือ overlap หรือถ้าอย่างร้ายๆอันให้ระวังอีกเคสหนึ่งคือเคส non ก็คือ A B C X A B C อันนี้อาจจะขึ้นได้ไม่เยอะเพื่อมา target zone ด้านล่างได้ ภาพระยะสั้นเนี่ยมีลุ้นที่จะฟื้นครับภาพระยะกลางยังมองลงส่วนภาพใหญ่ก็คือมองขึ้นอ่ะให้ให้เรียงภาพไว้แบบนี้ นะครับ ทีนี้เรา drop มาดู time frame สี่ชั่วโมงหน่อยนะครับดูชุดนี้หน่อย สี่ชั่วโมงชุดนี้ พอ drop มาดูสี่ชั่วโมงถ้าเอาแค่ขา segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามเนี่ย ใน segment ที่สามที่เรามองเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็ลือลุ้น rebound เบื้องต้นก่อนนะอันนี้ในภาพระยะสั้นเนี่ย อาจจะ rebound มาชนตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะมาใกล้ๆไส้เนี่ยประมาณเก้าสิบสามเพื่อลุ้นที่จะย่อตัวลงต่อ พอมาดูภาพระยะสั้นเนี่ย ถ้าดูจากภาพ day เนี่ยมันมันไปต่อได้ใช่ไหม ถ้าเช่าวันนี้ปิดเขียวนะ ถ้าดูจาก day เนี่ยมีลุ้นที่จะดีด rebound แต่ถ้าเกิดดูจากสี่ชั่วโมงถ้าสี่ชั่วโมงมันดีด rebound มา และไซส์มันยังไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเมื่อเทียบกับก้อนเนี่ยนะครับเนี่ย ประมาณอีก สองสาม แท่งเนี่ย แล้วเกิดมีแท่งกลับตัวของสี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยให้ระมัดระวังการลงอาจจะทดสอบ low เดิมหรือต่ำกว่า นะครับหรือว่าต่ำกว่า อืม เพราะว่าชุดนี้ ราคาเริ่มมีการแยก segment แยก segment อ่าแต่ไซส์มันยังไม่ได้ใหญ่นะถ้าเทียบกับก้อนชุดเนี่ยที่ลงมาเห็นไหมมันยังเป็นชุดดีกรีชุดนี้ได้อยู่เพราะฉะนั้น ถ้ายังประมาณเนี้ยและ rebound มาอาจจะมาแค่ไส้ตรงเนี้ยประมาณเก้าสิบสามหรือตรงเนี้ยหรือเก้าสิบสี่ มีโอกาสที่อาจจะย่อหรือพักตัวลงต่อไปหา low เดิมหรือต่ำกว่าได้อ่าส่วนตัวมองแบบนี้เพราะฉะนั้น แผนก็เลยมองว่า อาจจะรอเล่นที่โซนนี้นะครับสำหรับขา buy ก็คือ ตรงนี้ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบสอง โทษทีแปดสิบหก ถึงแปดสิบแปดนะครับถ้าลงมามีแท่งกลับตัวน่าสนใจหาจังหวะเข้าไปลุ้นเป้าโซนสีแดงด้านบนหรือสูงกว่าได้ นะครับ ประมาณนี้ส่วนโซนแนวต้านนะครับก็มองที่เก้าสิบห้า นะครับเก้าสิบห้าแล้วก็ เก้าสิบเก้านะครับ อาจจะมีย่อหรือพักตัวได้บ้าง แต่ส่วนตัวคิดว่าแข็งๆเลยก็คือตรงนี้ก่อนเก้าสิบสามกับเก้าสิบสองเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับอาจจะมีย่อได้อันนี้ถ้าเกิดมาถึงตรงเนี้ย ให้ระวังด้วยนะว่า ภาพขาลงอาจจะเสียทรงได้นะถ้าเกิดมาถึงตรงเนี้ยก็ลุ้นแค่ segment ที่สี่ลง segment ที่ห้าอีกทีในภาพใหญ่เพราะนั้นยังไงก็ ยังพอมีลุ้นที่จะลงต่อได้อยู่สำหรับภาพระยะกลางภาพระยะสั้นนะส่วนภาพใหญ่ ระวังการฟื้นตัว ประมาณนี้สำหรับตัว Bitkub ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมอง ไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้อยู่ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดวันนี้ ขอบคุณมากครับ